มันเริ่มลงหัว เราต้องให้ปุ๋ยโพแทสเซียม อย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับให้ปุ๋ยโพแทสเซียมอย่างต่อเนื่องนะครับ เฮ็ดให้มันเนี่ยบำรุงหัวได้อย่างต่อเนื่องเฮ็ดให้ผลผลิตของเฮาเนี่ยสูงและมากขึ้นนะครับผม บอกง่ายๆว่าถ้าเฮาฉีดนะครับหรือว่าให้ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ อย่างต่อเนื่องอย่าให้ขาด หลังจากที่มันลงหัวแล้วนะครับผมเริ่มลงหัวนะครับ เฮาเริ่มใส่ปุ๋ยเริ่มบังคับให้มันลงหัวเริ่มเป็นหัวแล้วเฮาฮู้ได้จั่งใดว่ามันลงหัว วิธีที่ดีที่สุดก็คือขวดเบิงหัวมันซุ่มเบิงนะครับผมซุ่มเบิงว่าเป็นจังไดมันลงหัวหัวใหญ่ละไปนะครับการมันลงหัวเนี่ยก็คือเฮ็ดให้หัวเนี่ย รู้สึกว่ามันจะใหญ่ขึ้น อายุ4เดือนนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย2นิ้วนะครับ2นิ้วเฮาเนี่ย นะครับ จับขึ้นมาแทกเบิงนะครับประมาณ2นิ้วนะครับอายุ4เดือน อย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆนะแต่ว่าถ้าอายุ4เดือนแล้วแค่นิ้วมือเดียวนะครับหัวมันแค่นิ้วมือเดียวเนี่ย เร่งเลยนะครับผมเร่งแบบใดเร่งใส่ปุ๋ยโพแทสเซียม 0060บ่ว่าจะเป็นในรูปแบบหยอดหรือฉีด นะครับผม นั่นคืออาการที่มัน ถ้าอายุ4-5เดือนแล้วแค่นิ้วมือเนี่ยนะครับมันขาดปุ๋ยโพแทสเซียม เพื่อจะไปบำรุงหัวมันเฮ็ดให้มันลงหัว ถ้ามันเริ่มลงหัวแล้วเราสังเกตง่ายๆว่าอยู่ประมาณ2นิ้วเอา2นิ้วเฮาเนี่ยนะครับทอบใส่กันแล้วก็เหลียวเบิงแล้วก็ไปขวดเบิง นั่นครับ ก็คืออายุมันอยู่ประมาณ4-5เดือนจะได้อย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือ2นิ้วเฮาเนี่ยมันเริ่มลงหัว นะครับแต่ถ้าบ่ทันได้ลงหัวพี่น้องบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมหรือปุ๋ย0060จักเที่ยให้นำมาใส่นะครับผมบ่ว่าจะเป็นในรูปแบบหยอดหรือฉีดนะครับ แบบเม็ดกับแบบน้ำชนิดน้ำหรือชนิดผงที่มันละลายน้ำฉีดได้นะครับผมเฮาต้องรีบนะ เพราะว่าอีกบ่กี่เดือนข้างหน้านะครับอีก4-5เดือนข้างหน้าพี่น้องบางท่านผมเชื่อว่าน่าจะถอนอายุ10เดือนนะครับถอนใส่ปีใหม่ หรือว่าช่วงก่อนปีใหม่ นะครับผมเฮาต้องรีบเร่ง นะครับพี่น้องเฮาต้องรีบเร่ง บำรุงหัวมันด้วยปุ๋ยโพแทสเซียม นะครับผม ถ้าพี่น้องบ่มั่นใจว่ามันเริ่มลงหัวไปนี่ นะฮะ ให้พี่น้องขวดเบิง นะครับให้พี่น้องขวดเบิงถ้ายังหัวยังน้อยอยู่รีบเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิแก้ไขแบบใดเพิ่นว่าใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมนะฮะใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมหรือ0060นี่ในรูปแบบหยอดหรือฉีดนะครับในรูปแบบหยอดหรือฉีดเอานะ เพราะว่าอย่าซ่า ถ้าเฮาบ่บำรุงหรือว่าบ่ให้ปุ๋ยโพแทสเซียมเพิ่นนะครับ หัวมันก็จะค่อยไปเรื่อยๆ แต่ว่าบ่ใหญ่เท่าที่ควร แต่ถ้าได้เพิ่นได้รับธาตุอาหารโพแทสเซียม เพิ่นจะใหญ่เร็ว หัวใหญ่เร็ว ลงหัวเร็ว นั่นแหละเขาเอิ้นลงหัวเร็วนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ให้มันได้ก่อนถอนขายเนี่ย หรือว่าถอนขายเนี่ย มันหัวมันเสมอกัน ท่อแขนนะครับ ท่อแขนท่อขานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ผลผลิตเฮานี่ได้สูงแน่นอนนะครับ อย่าให้ขาดเด้อ ปุ๋ยโพแทสเซียมต้องให้อย่างต่อเนื่องครับพี่น้อง ให้อย่างต่อเนื่อง เนี่ยคือจะส่งผลเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูงนะฮะ ผลผลิตเฮาสูง เริ่มเบิ่งครับ เช็คเบิ่งนะครับ เพราะว่าพี่น้องหลายท่านก็ฉีดหลายรอบแล้วนะครับ ฉีดเอาในรูปแบบปุ๋ยเกรด 0060 หรือ 0050 หรือ 14 7 35 นี่ก็ฉีดได้นะครับผม ต้นมันเฮายังบ่ทันได้อายุปานใดนะครับ อายุ 3-4 เดือนให้ใส่ 14 7 35 เฮาก็นำมาฉีดได้เลย บ่ต้องไปผสมหยังอีกนะครับผม ถ้าเป็นสูตรนี่คือเพิ่นผสมมาแล้วนะครับ เป็นสูตรสำเร็จแล้ว เฮาก็แค่มาตวงนะครับ 2-3 ช้อนแกงนะครับ เฮาก็ละลายน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นได้เลยนะครับ ย่างฉีดได้เลย ถ้าฉีดยากนะครับ ถ้าฉีดใส่ใบยาก ผมว่ามันบ่ ฉีดใส่ใบเนี่ยบ่ยากดอกพี่น้อง เพราะว่าใบนี่ฉีดไปจั่งใดก็ถืกนะครับ ก็โดนอยู่แล้วนะฮะ เฮาฉีดไปเลยนะครับ พุ่งใส่ใบใส่เหง้าใส่ลำต้นไปได้นะครับ ฉีดไปเลยนะครับ หรือว่ายกขึ้นสูงๆ แล้วก็พ่นไปอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ค่อยย่างไปเรื่อยๆนะครับ ฉีดไปสองร่องสามร่องเทื่อเดียวไปเลยนะครับ เฮ็ดเป็นละอองไปเลย ฉีดพ่นนะครับ มันจะง่ายนะ ก็คือของผมเนี่ยก็คือสูงท่วมหัวคือกัน แต่ว่าผมจะยกขึ้นสูงๆ แล้วก็ฉีดไปฝ่ายเดียวนะครับ ย่างไปนำร่องฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ฉีดไปเทื่อละสามสี่ร่องนะครับผม ก็ค่อยพัดลงไปนะครับ เพราะว่าใส่ในตัวฉีด กล่องฉีดนี่คือเป็นแบตเตอรี่นะครับผม มันจะพุ่งได้ไกลนะครับ มันจะพุ่งได้ไกล มันก็จะฉีดง่ายนะครับ บำรุงโพแทสเซียมให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงหลังจากอายุ 4 เดือนไปแล้วนะ ถ้าต้นใหญ่ต้นโตแล้วบ่ต้องไปผสมนะครับ ใส่ 0060 ไปเลยนะครับ ให้ปุ๋ยโพแทสเซียมไปเลยนะครับ บ่ว่าจะฉีดทั้งใบทั้งเหง้าก็ฉีดได้นะครับ ผู้ใดสิยกขึ้นสูงก็ได้นะครับ ใส่ใบใส่ยอดไปเลย แต่ว่าถ้าผู้ใดจะฉีดนะฮะ ใส่เหง้าใส่หยัง ใส่เหง้ามัน หรือว่าใส่ต้นมันก็ฉีดได้นะครับ ฉีดได้ขอให้ถูกต้นมันนะครับ ก็เป็นการดีนะฮะ เดี๋ยวพืชเพิ่นจะสามารถดึงดูดไปกินได้นะฮะ ให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องจะส่งผลเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูงครับพี่น้อง ส่งผลเฮ็ดให้ผลผลิตเราสูงนะ นั่นแหละครับผม วิธีการดูนะครับ วิธีการเช็คก็เฮาก็ขวดหัวมันเบิ่งนะครับ มันเริ่มลงหัวแล้วในช่วงนี้นะครับผม ใบเพิ่นจะเริ่มแข็ง ถ้าเฮาฉีดนะครับ 0060 บ่อยนะครับ ใบเขียวแต่ว่ามันจะเป็นใบแข็งนะครับ ใบแข็ง รู้สึกว่าใบมันจะแข็งนะครับ พี่น้องจับเบิ่งจะรู้ หรือว่าเหลียวเบิ่งสิฮู้จักเลยนะครับ ถ้าเฮาเล่นปุ๋ยโพแทสเซียม ปุ๋ย 0060 ฉีดใส่ทั้งใบนี่นะครับผม บ่เกิน 1 ถึง 2 ครั้งนะครับ ใบเนี่ยมันจะบ่อ่อนคือเฮาฉีดปุ๋ย 4600 เด้ หรือว่าปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ เพราะมันจะไปเลี้ยงใบ ใบเหลี่ยมใบอ่อนนะครับผม แต่ว่าถ้าได้ฉีดปุ๋ย 0060 แล้วใบเพิ่นจะแข็งกระด้างนะครับผม มันเนี่ยจะเริ่มลงหัว เพิ่นจะสะสมแป้งไปในลำต้นใจกลางตัวนี้ เพิ่นจะส่งลำเลียงลงไปบำรุงหัวมันนะครับผม ไปบำรุงหัวมันนะ ใจกลางตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวกักเก็บแป้งนะครับ กักเก็บธาตุอาหารโพแทสเซียม แล้วก็ส่งลงไปนะครับ ส่งลงไป ลำเลียงลงไปเลี้ยงหัวมัน ให้หัวมันใหญ่ขยายหัวได้ดี นั่นแหละครับ คือกลไกของมันสำปะหลังนะครับผม ครับ ผู้ใดฟังแล้วนะครับ คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้นำแน่นะครับ อย่าลืมนะครับ สูตรต่างๆที่ผมนะครับ ได้เว้าไป ผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีนะครับผม ก็เฮ็ดไปพร้อมๆกันนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดไปพร้อมๆกันนะฮะ แล้วก็จะขวดเบิ่งตัวอย่างให้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ถอน ถ้าพี่น้องเข้าใจในผมอธิบายนะครับ ก็สิเข้ามาติดตามอยู่เรื่อยๆ เป็นหยังที่ผมจะเว้าแล้วก็ผมก็จะคอยเฮ็ดไปนำนะครับ คอยพาพี่น้องฉีดไปนำนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้พี่น้องเข้าใจง่าย แต่ว่าถ้าพี่น้องนี่โดนๆเข้ามาเบิ่งเทื่อหนึ่ง มันก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องนี่สับสน แต่ถ้าพี่น้องติดตามผมอยู่เรื่อยๆ ผมจะลงมื้อละคลิปหรือ 2 มื้อนะครับ จังซี่นะครับผม ผมจะลงไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องติดตามไว้นะครับ วิธีการเฮ็ดมันจึงจะเข้าใจนะครับ ช่วงอายุ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนนะครับ เป็นจังใด เฮาจะดูแลจังใด บำรุงจังใด การเด็ดยอดคือกัน บ่แม่นว่าอายุ 6 เดือนอยากไปเด็ดยอดเลย มันบ่ได้เด้นะครับ เพราะว่าผมจะเฮ็ดเป็นช่วงสุดท้าย ช่วงที่จะเฮ็ดให้มันลงหัวเต็มที่เลยนะครับผม หลังจากที่เฮานะฮะ หลังจากที่เฮาบำรุงมาแล้วนะครับ ช่วงอีก 2 เดือนสุดท้ายนะครับ จะเฮ็ดจังใดให้หัวมันเนี่ย เฮาเฮ็ดให้ลงหัวจนนาทีสุดท้ายนะครับผม เนี่ยแหละครับพี่น้อง คอยเฮ็ดคอยเบิ่งไปนำกันนะครับ อย่าฟ้าวไปลัดขั้นตอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ